อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่ 2 ของปี 2023 นะครับ ซึ่งก็ ค่อนข้างกลับสู่สภาวะปกติและหลังจากมีการเฉลิมฉลองนู่นนี่นั่น นะครับ เช้าวันนี้อยู่คนเดียวอีกแล้วนะครับ พี่กวางไปส่ง ลุงกับพี่ที่พี่ชัยนะครับ มากินข้าวกันดีกว่าข้าวเช้า วันนี้เป็น ข้าวต้มแห้ง เป็นข้าวญี่ปุ่นนี่เห็นไหมนะฮะ แค่นี้ก่อน เอาละ ส่วนกับข้าวก็มีแกงเขียวหวานของแม่ แกงกะหรี่หัวไชโป๊แล้วก็ อันนี้เป็นไข่เจียว กินไข่เจียวสิ ไข่เจียวกับ หัวไชโป๊ดีกว่า ดูซิ <coughs> ข้าวต้มแห้งญี่ปุ่นเป็นอย่างไร หนุบหนับหนุบหนับ <laughs> เมื่อวานมันเป็นวันที่1เนาะเราก็อยากจะตั้งเป้าหมายว่าปีเนี้ย 2023 เนี่ย เราอยากจะทำอะไรให้สำเร็จบ้าง หรืออยากจะทำอะไรให้มันเกิดขึ้นบ้าง เราก็ไล่ลิสต์ลงมาได้ประมาณ 7 ข้อนะฮะ แล้วก็โพสต์ Facebook เอาไว้ แต่ปิดเป็น private ก่อน แล้วเดี๋ยวมาดูว่าวันที่ 1 ปี 2024 เนี่ยนะครับ ปี 2024 เนี่ย ไอ้ 7 ข้อที่เราโพสต์ไปนั้นน่ะ เราทำได้ครบทุกข้อไหม ก็ถือว่าเป็น achievement เล็กๆ ในระหว่างปีว่า เราจะทำได้ไหมนะครับ ก่อนหน้านี้ไม่เคยได้ทำไม่เคยได้ตั้งเป้าหมายอะไร ก็ไม่ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ครั้งเนี้ยเราลองดูนะว่าดูซิถ้าทำได้เนี่ย น่าจะเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะครับ วันนี้ไม่ได้มีแพลนจะไปไหนเลย น่าจะพักผ่อนอยู่บ้านนี่แหละ เพราะรู้สึกว่าก่อนปีใหม่มามีทั้ง งานกีฬาสี ไปเข้าค่ายต่อ ตามด้วยงานกีฬาครู กิจกรรมส่งท้ายปี ตามด้วยเตะบอลรุ่น มันใช้ร่างกายแบบ ติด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 กันแล้วมันไม่ได้พักนะครับ รู้สึกว่า มันร่างกายมันตึงมันอะไรหมดแล้ว ก็ เดี๋ยวคงจะพักผ่อนแหละวันนี้นะฮะ แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเปิดมาปุ๊บก็ต้องพาเด็กไปเข้าค่ายอีกแล้วนะครับ โอเค กินข้าวก่อน